โอ้โนพี่น้อง <c oughs> ตอกไก่สั้นเนาะพี่น้องเนาบเป็นแบไงพงยิงสวัสดีครับพี่น้องครับ <c oughs> มือนี้พลพามาตอกไก่ครับ <c oughs> ตอกไก่ปลาครับย <c oughs> ิงแล้วครับ <c oughs> ผลยิงที่นี่ครับ <c oughs> ดี ตัวใหญ่ไก่ผู้นะไก่ป่าผู้นะตัวเตนะ <c oughs> ตัวไก่เดือนอยังสั้นเนาะพี่น้องเนาะยิงเที่ยวนี่คนซะ,อ,ะอืม เป็นบุกใหญ่มาเที่ยวนี้มานะครับพีน่นาอเป็นต่อไก่ตอนเ้านี้ได้ตัวตัวเดียวนะครับพีน่นนองประดงแถวนี้ งามนะครับพี่นง